โทนี่รากแก่นไม่ทนร่ายยาวความในใจอยากเห็นนายกคนใหม่ซัดแหลกสลิ่มสามกีบกลายเป็นดราม่าเดือดสนั่นอินสตาแกรมเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 64 นายแบบและนักแสดงหนุ่มโทนี่รากแก่นโพสต์ภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมระบุข้อความว่าผมอยากเห็นนายกคนใหม่แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่ชาวเน็ตโฟกัสเพราะสิ่งที่เป็นดราม่าจริงๆก็คือคำบรรยายของโทนี่ที่มีการบอกว่าตนไม่ได้เป็นฝ่ายไหนทั้งนั้นและมีการโยงคำว่าสามกีบกับสลิ่มเข้ามาด้วยโดยโทนี่กล่าวว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายไหนทั้งนั้นและผมเชื่อว่าความหลากหลายในสังคมมันมีผมสังเกตเห็นมานานละหลังๆสังคมประเทศไทยชอบตัดสินคนให้เป็นสองอย่างไม่สามกีบก็สลิ่มแต่ผมอยู่ฝ่ายธรรมชาติอะมีกลุ่มไหมทำไมต้องมาจำกัดให้เราต้องเลือกฝ่ายไหนล่ะประชาธิปไตยลองมองเข้ามาในป่าแล้วคุณจะรู้ว่าความหลากหลายมันคือทางรอดของธรรมชาติพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องใช้ออกซิเจนหายใจต้องกินน้ำสะอาดต้องพึ่งพาธรรมชาติเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินี้แล้วถ้าเราจะมีความหลากหลายก็น่าจะเป็นสิ่งที่ปกติโทนี่คิดว่าระบบทุนนิยมสนับสนุนการได้กำไรสูงสุดแล้วคนที่ได้ผลประโยชน์จากระบบนี้คือใครตนมองว่าไม่มี มีแต่ทรัพยากรธรรมชาติที่ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ เพราะมีแต่คนอยากจะเอาอย่างเดียวโดยไม่สนถึงรายละเอียดของผลเสียที่ตามมา สุดท้ายผลกระทบก็มาตกที่เราทุกคนอาจจะกระทบคนที่ด้อยโอกาสมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วมันก็กระทบหมดทั้งระบบ การปกครองคนด้วยระบบนี้จะเชื่อใจใครได้อย่างไร ว่าคนที่เข้าไปแล้วจะไม่คิดกอบโกยผลประโยชน์ จะไม่ถูกครอบงำด้วยผู้ที่มีอำนาจ คนรอบข้างจะยังรักษาอุดมการณ์หรือไม่ จะต้องอย่างไรเพื่อให้ระบบนี้มันดำเนินไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเชื่อใจใครได้ มองว่าระบบนี้มันกำลังไปสู่ทางตัน ผมติดตามคุณทิมมาสักพักแล้ว ผมอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ ผมยังอยากหวังในระบบนี้ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เพราะระบบอย่างเดียว แต่เพราะผู้ใช้งานด้วยโดยโทนี่ชี้ว่าสามกีบต้องเปิดใจยอมรับในความหลากหลายได้แล้ว ไม่อย่างนั้นก็จะเติบโตไปกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ฝักใฝ่ฝ่ายตนเองโดยไม่คำนึงถึงความต้องการของคนอื่น ย้อนแย้งกับสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องคือประชาธิปไตย อยากให้ใจเย็นๆดูข้อมูลทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายตัวเองและฝ่ายตรงข้าม เอาข้อมูลมาสู้กัน อย่าเสพแค่ฝ่ายเดียว ลองเข้าไปดูฝ่ายตรงข้ามบ้างว่าคิดอะไร ไม่ใช่เอาแต่ด่ากัน ส่วนพวกสลิ่มก็ยอมรับได้แล้วว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้แก้ไขความขัดแย้ง ไม่ได้ทำให้เกิดความสงบเห็นอยู่ว่าสังคมถูกแบ่งฝ่ายชัดยิ่งขึ้น และยิ่งจะทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก โดยมองว่าการเมืองละเอียดอ่อนมาก เพราะคิดกันว่าจะสามารถใช้ระบบเดียวในการปกครองคนที่มีความแตกต่างและหลากหลาย มันไม่มีทางถูกใจได้ทุกอย่าง ไว้การเมืองที่ทุกคนหวังพึ่งพา มันดีขึ้น จนคนส่วนมากพึ่งตัวเองได้ หวังว่าวันนั้นมันจะยังมีป่าให้เราปลูก หลังจากที่โทนี่โพสต์ร่ายยาวลงในอินสตาแกรมชาวเน็ตจำนวนมากต่างพากันสงสัยว่าเจ้าตัวต้องการจะสื่ออะไรโดยมองว่าที่โทนี่บอกให้สามกีบยอมรับในความหลากหลายและแตกต่าง ประโยคนี้ควรจะเอามาใช้ตอนที่ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย 100% แบบที่ไม่มีใครมีความคิดเผด็จการ แต่สำหรับตอนนี้คิดว่ายังไม่ใช่ และมองว่าโทนี่ยังไม่เข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆ แค่กระทบงานตัวเองมากกว่าถ้าได้ติดตามข่าวสารการต่อสู้เรียกร้องของพวกเขา ก็คงไม่มาโพสเท่ๆ พยายามทำตัวเป็นกลางแบบนี้ งานนี้ทำให้ชาวเน็ตเห็นต่างมากมาย ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือด อาทิเช่นครูลูกกอล์ฟก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า พี่โทนี่ที่เคารพ มีหลายประเด็นที่น้องอยากคุยด้วย ไว้ว่างๆค่อยคุยกัน แต่ประโยคที่พี่บอกว่าในระบบทุนนิยมแบบนี้ใครได้ประโยชน์ น้องขอตอบกลุ่มนายทุน และกลุ่มคนชั้นบนๆที่ร่ำรวย โดยไม่เคยเอาต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมเข้าไปคิดในการทำธุรกิจ แต่อย่างที่พี่บอก อากาศเปลี่ยนแปลงมันกระทบทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มคนข้างล่าง ทั้งๆที่พวกเขาอาจจะใช้ทรัพยากรทั้งชีวิตของโลกใบนี้ น้อยกว่ากลุ่มคนข้างบนด้วยซ้ำ พอระบบมันพัง เชื่อไหมพี่ คนข้างบนก็รอดอยู่ดี ยังมีอีกหลายเรื่องไว้ค่อยคุยกันนะพี่ งานนี้ทางด้านโทนี่ก็ได้เข้ามาตอบว่า ครับ เราก็ติดตามขบวนการความคิดลูกกอล์ฟอยู่นะครับชื่นชมและเห็นด้วย เราอาจจะสื่อสารผิดไป แต่เราอยากได้สิ่งเดียวกันคือประชาธิปไตยเหมือนกันครับ แล้วก็จริงๆ เราก็เห็นนะว่าความไม่สมดุลของสังคมมันส่งผลต่อเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยตรง เราถึงอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง แต่เราอาจคิดน้อยไปว่าเราไม่เลือกข้างได้ เพราะข้างที่ถูกต้องมันมีจริงทางด้านชาวเน็ตคนอื่นที่มาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น หนูแทบจะ unfollow ดาราไทยหมดแต่หนูยังตามพี่อยู่ หนูอ่านโพสต์พี่ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าพี่จะสื่ออะไร แต่พอหนูอ่านคอมเมนต์แล้ว หนูเสียใจที่ติดตามพี่มากๆ ไม่เลือกข้างระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยเนี่ยนะ แล้วจะได้เลือกตั้งตอนไหนคะ อย่าเพิ่งลบนะคะ ดูเหมือนคนอวดฉลาดดี เริ่มต้นมาไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ในสถานการณ์แบบนี้ ดูอิกนอแบบเปิดเผย แต่เสลอไปสอนคนที่อินการเมืองดีค่ะคนที่หาเช้ากินค่ำเขาอาจจะอยู่ไม่ไหวไงคะ ถ้าอยู่ฝ่ายธรรมชาติ ถ้าเขาอยู่ไหวคงไม่จากบ้านเกิดตัวเอง เข้ามาทำงานในกรุงเทพหรอกค่ะ ไม่เลือกข้างนี่ รอวันที่ตัวเองได้ผลประโยชน์ไปด้วยปะคะ น้ำเน่ามาก เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ